สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ มาดูผักหญ้า โอ้ย ผักสลัดมันเฒ่าแล้ว มันอยู่ฮ่มมันก็เลยบ่งามนะ FC นะคะ มันเป็นเครือนะคะเนาะ โอ้ อันแนวอ้อมเพิ่นก็ได้ อ้อมออกกว้างๆ ก็บ่ บักหุ่งกำลังเป็นลูกนะ FC นะคะ ต้นนี้เพิ่งบ่เอาลง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องครัวกันนะคะ โอ้ มะเขือ พี่น้อง มะเขือต้นเดียวก็กินบ่เบิดนะคะ ดกคักอีหลีนะคะ พู้นน่ะ มีแต่หมากนะคะ นี่มะเขือนะคะ ลุงเสือก็มาทำน้ำให้ย่านะคะ กอกหัวบ่ เดี๋ยวไปดูห้องครัวนะคะ ตั้งแต่ทำเสร็จยังไม่ได้ดูเลยนะ แม่นคุณแหม่มเพิ่นจัดเรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ ข้าวเช้าแล้วบ่พ่อ กับหยังล่ะ ปลา บ่ โอ้ โอ้ ไข่มดแดงอันป้าแตนซื้อมาน่ะบ่ <laughs> บ่เสียดอก <laughs> ใส่ตู้เย็นไว้บ่ เบิ่งห้องครัวก่อน เพิ่นจัดแล้วล่ะบ่ หน้าต่างนะ FC ปาด บักลีโอมันคือกินข้าวหลายแท้ โอ้ พู้น แม่อุ้ย <laughs> ฟังเพลงบ่าวนุพร้อม
เอาไปคือบ่ มันคือบ่
อันไหน เสียบแล้วบ่
ตายแล้วบ่ อันหนึ่งบ่
บ่ สายปลั๊ก โอ้ นี่เด้ปลั๊กมา เอา มันเป็นหยังซั่น ไฟดับบ่
จัก
คือแตบๆ อยู่บัด ไฟดับบ่เบะ ยัง
อ้าว
นั่งอยู่ นั่งอยู่อันเปทางนอกเด้ ไปเอิ้นแม่
โอ้ย มาแค่อันนั้น ก็ตอนนี้เขาบ่มีแต่บัตร
ซักผ้าพี่น้อง โทษนะ ฟังเพลงหลานชายพร้อม
แชมป์มาฟอร์มตกชั้น แพ้ มันบักคนใหม่
รู้จักฟังเพลงพร้อมเลยย่านะ FC <laughs> ทันสมัยขนาดนะคะ ฟังเพลงบ่าวนุด้วยนะคะ โอ้ ย่าบ่ธรรมดาเด้นี่ ซักผ้าฟังเพลงพร้อมนะ <laughs> เป็นหยังอีกแล้ว โอ้ ได้ครัวใหม่แล้วใช้งานแล้วบ่นี่ แน่ ไฟดับบ่นี่ แต่น้ำก็ยังบ่มา
ว่าบ่ได้เสียบน้ำเด้ แต่ว่ามันบ่แม่นขนาดนี้ว่า
บ่ โอ้ มันต้องเสียบปลั๊กเนาะ
เสียบแต่ปลั๊กอันตู้น้ำ ปลั๊กไฟ
ไฟดับบ่
ไฟข้างในบ่ ไฟตกบ่
เปิดไฟเบิ่งดู
มีไฟ
ไฟดับ ไฟดับเด้
มันมาอยู่บ่ มีไฟ
ไฟบ่มา
ไฟบ่มา
มันเป็นต้นนั้นดี
ต้องถอดก่อน
บ่แม่น ไปเบิ่งคัทเอาท์ดู แม่นพัดคัทเอาท์มันดับบ่ เอ้ย ฟังเพลงหลานชายพร้อมเพิ่นได้ล่ะ
เปิดหมกรอบก็ได้ค่ะ เขาจะถอดเสียง
ลงสนามก็บ่เป็นตา
โอ้ย ทันสมัยขนาดเลย ซักผ้าฟังเพลงพร้อม
แววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี
บ่มีไฟ
ไฟจักอัน
ไฟดับมา
ก็ตาม ตั้งรับแล้วทุกวิธี ก็ยังเข้าบ่ได้อีหลี ต้องยอมเขาแล้ว
ไฟดับเบิดบ่
ไฟดับ
ทดเวลาบาดเจ็บ เหลือเพียงนาทีสุดท้าย
ไม่รู้ไฟเป็นอะไรนะ FC นะ อันเดมาแล้ว มาแล้ว มันเป็นหยัง ปิด
มาแล้วลูก
กดก็กดขึ้นก็บ่มา
ปิดคัทเอาท์ไว้บ่
มันดีด
โอ้ย คัทเอาท์ก็สองอันสามอัน คำนั้นนั่นร้านก็ดีดนะ บัดนี้ไฟก็ออกแค่สองหลอด
สายยังเป็นสายอย่างนั้นนี่
ไฟมันหลาย โอ้ คันแม่นให้ช่างมาเฮ็ดใหม่ ติดแล้วบาดนี้
บ่แม่นโซ่ดอก คนบ่เข้าใจ
<laughs> มีแต่แนวโซ่ว่าติ
เสียบปลั๊กนะ
ได้แล้ว
มันย่างอยู่
ข้อยก็ยอมอยู่ดอก
อะลีหั่นล่ะ สายมันผลึกอะลีเด้
ใช่ ของเราแบบมันก็ดีดถึงตัวนั้น มื้อแรกก็เป็นว่าบ่จักเนาะ
มันหลายสายเนาะ จักอันใดเป็นอันใดพุ้นน่ะ
แล่นนำเหล็กเราต้องเอาแนวห้อง คือเราห้องกันไฟแล่นของเหล็ก ธรรมดา
มื้อนั้นเราเห็นมันสอดความมันใหม่บักไว้
มันแล่นสายดี พวกนี้
ให้สร้างมาเฮ็ดให้คือว่าแล้วก็นั่นก็
เขามันลื้อออกเลย
ได้เดินใหม่นะ
จะไปกินตอนตู้เย็นคือการจะเสียบปลั๊ก
ก็เสียบเบิดนั่นแหล้ว
พ่วงได้หมอ
ซักเสื้ออีโพกบ่
บานนี้ทั้งนั้นทั้งนั้นจะอยู่ออกสองสามหลอดเท่านั้น มันหลบเป็นไฟอยู่นะ
มันหลายเนาะ โอ้เพิ่นใส่เคาน์เตอร์แล้วนะคะ คือของย่ามันจะอยู่ติดกันแบบนี้เนาะของภาษาคือมันจะมีครัวนอกอีกครัวหนึ่งนะ FC เนาะมันจะมีครัวไทยอีกครัวหนึ่งนะคะ ครัวฝรั่งก็อยู่ข้างในก็เลยภาษาก็เลยสะดวกข้างนอกนะคะ ก็เลยใช้ข้างนอกนะคะเคาน์เตอร์ก็เลยไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ โอ้เสร็จแล้วก็สวยนะคะ FC นะคะนี่เดี๋ยวน้องแหม่ม
โอ้ย
เออ
ใส่ไปเลย
สวยเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มก็เอาสีมาทานะคะ เพื่อนยังไม่ได้ทาสีนะคะ เพราะว่าอาทิตย์เมื่อกี้ เพื่อนก็น่าจะมีธุระไปข้างนอกในสีเนาะไปทำงานนะคะ <coughs> ห้องนะปู่กับย่าก็ยังไม่ได้ย้ายมานอนนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็นอนอยู่ตรงที่ปู่นอนข้างในบ้านก็มันก็
ว่าตัดอันนี้ก็ได้ปล่อยลงมานี่
อันไหน
เอาท่อน้ำนะ เออเท่ตัด
อันไหน
ตัดด้วยมือปล่อย
เออก็ปล่อยไปพุ่นแล้ว
นั่นนั่นกินมาถุง
ย่าก็ซักผ้านะคะ FC นะคะ นี่ค่ะลุงเสือก็มาเดินท่อน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนก๊อกน้ำก็ต้องเสียบปลั๊กนะคะ ถึงจะได้เนาะเสียบปลั๊กถึงจะได้เนาะน้องแหม่มก็ใช้แล้วครัวนะคะ แต่ก่อไฟข้างนอกเนาะก็เอากับข้าวเอาอะไรไว้ข้างในเนาะกันแมวนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ